Take me high and I'll sing, oh, you make everything okay, okay, okay.
โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กับผมน้ำตาม TDC วันนี้อยู่กับ Minecraft Pocket Edition อ่ะในมินิเกม Hunger Game หรือ Survival Game นั่นเองครับผมโอเคเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ไปโอ้ด้านนี้ได้อัน Archer Archer เว็บ ไปครับมา Let's go let's go let's do it let's do it let's do it ใส่ใส่ใส่ ใส่โอเค ไป ไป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  เฮ้ยมันเริ่มแล้วนี่ว่า เริ่มฆ่าแล้วนี่ว่าลืม โอเคโอเค หาย ข้างหลัง บิน บิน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  บินบิน หายอีกแล้ว The fuck The fuck หายอีกแล้วโอ้ยตรงนั้นกลาง ฮูลุ นี่เพิ่งจะมา แต่ห้าคน แต่ห้าคนนะ แค่ห้าคนเอง โอ้โหมันทีมกันสองตัวเลยนี่ว่า มันทีมกันเลย ทีมกันเลย no ลบ ไปละ สามคนนะ เอ้ยเต็มพอดี
ไม่สะดวกนะ ยังไงก็ ถ้าสะดวกไม่สะดวก ไอ้เรื่องนั้นที่ชอบเพราะว่า ที่หยอดมันเป็น มันไม่ก้านไม่แข็งอันนี้มันยาไทย จริงๆถ้าเป็นยานอก ยาตัวเดียวตัวนั้นประมาณ500 กว่าบาท แต่นั่นเป็นยาไทย ราคา ก็เป็นยา
โอเค นะ4 นาที โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะผม โอเค งั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ